ค่ะ สวัสดีค่ะ โครงการนักส่งเสริมสุขภาพจิตชุมชนเนี่ย เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นโดยคาดหวัง ถึง outcome ก็คือว่าเราจะสามารถผลิต นักส่งเสริมสุขภาพจิต ที่เป็นคนจากชุมชนเอง วิเคราะห์ปัญหาของชุมชนตนเองนะคะ แล้วก็ออกแบบ การดูแลสุขภาพจิต ของชุมชนตนเองได้นะคะ โดยจะไม่ใช่การสั่งการแบบ top down แต่จะเป็นพื้นที่เนี่ยอ่านปัญหาของตนเองว่า ปัญหาสุขภาพจิตไหนที่พื้นที่ต้องการจะส่งเสริมสุขภาพจิตนี้นะคะ แล้วพื้นที่ก็จะ ส่งคนที่คิดว่าเหมาะสมเนี่ยมาอบรม อย่างเช่น ในบางจังหวัดรู้สึกว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยอยากจะดำเนินการในโรงเรียน งั้นคนที่เขาส่งมาอบรมเนี่ยก็จะเป็นครูกับนักเรียนทั้งหมด แล้วก็โครงการนี้ก็ยังเน้นการฝึกภาคปฏิบัตินะคะ ก็คืออบรมในห้องเรียนสองวัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องไป ฝึกการเป็น case manager การไปดูแล กรณีหลายเคสนะคะ อย่างน้อยเนี่ย <coughs> สามเคสต่อเนื่องเก้าเดือน เพื่อให้เขานำความรู้จากในห้องเรียนนะคะ ไปฝึกปฏิบัติ ไปทำงานหน้างานได้จริง สำหรับของศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษมีความน่าสนใจ เพราะว่าทุกคนกระตือรือร้นมาอบรมมากนะคะ อันนี้ขอบคุณมาก ศรีสะเกษประกอบไปด้วยสี่อำเภอนะคะ มีอำเภอศรีรัตนะ อำเภอขุนหาญ อำเภอภูสิงห์ และอำเภอเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะคะ ก็ทั้งสี่อำเภอก็ส่งอสม ส่งผู้นำชุมชนมาอบรมนะคะ โดยอของศรีสะเกษเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะไปดูแล กลุ่ม Family Caregiver หรือผู้ดูแลของที่บ้านนะคะ ที่ดูแลผู้ป่วย จิตเวช กับจากสารเสพติด แล้วก็คนผู้สูงอายุที่มีความเครียด มีภาวะซึมเศร้าจากการที่อยู่คนเดียว หรือ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ ซึ่ง สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนะคะเป็นบรรยากาศในห้องอบรมนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคนศรีสะเกษ ตั้งใจเรียนมากค่ะ ขอชื่นชมทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ การอบรมตอนที่วิเคราะห์เคสกันนะคะ จะเห็นว่าทุกคนตั้งใจมากเลยค่ะ ตั้งใจมาก ชื่นใจ
ยายเพียรนะคะก็คือยายเพียรนะคะมีอายุเจ็ดสิบปีค่ะดื่มสุราวันละหนึ่งเป๊กนะคะ อยู่กับหลานห้าคนนะคะอายุระหว่างห้าถึงสิบสองปีนะคะก็คือ เอ่อส่วนแม่พ่อแม่ของเด็กนะคะไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะคือไปทำงานแล้วก็หายไปเลย
อืม
ก็คือมีรายได้นะคะจากเอ่อเงินเดือนผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทแล้วก็เอ่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามร้อยบาทนะคะก็รวมเป็นหนึ่งพันบาท แผนการดูแลนะคะที่อยู่อาศัยนะคะก็คือที่อยู่อาศัยของคุณยายนะคะมีความ ทรุดโทรมนะคะ ไม่มั่นคงปลอดภัยนะคะก็ แจ้งผู้นำชุมชนนะคะประสานอบตอำเภอนะคะพชเพื่อให้มาดูแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเช่น ช่วยซ่อมแซมบ้านนะคะให้มั่นคง
ยงนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือสาหัสมากทั้งพ่อก็ทั้งแม่ทั้งลูกครับ เอ่อมีรายได้หลักคือได้รับเบี้ยยังชีพเบี้ยพิการของ
โอ
ลูก้ สาวอย่างเดียวครับ
อือหือ
ไม่มีญาติไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีน้ำประปาโอ้ทุกข์มากครับ
โอ้ ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ย
ไม่สามารถประกอบอาชีพอื่นได้ครับเพราะว่าต้องดูดูแลลูกอย่างใกล้ชิดครับเพ้ราะว่าลูกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
โอ้ย โอ อืม
ซึ่ง แผนการดูแลครับแผนการดูแลก็เดี๋ยวจะให้พี่ชายแมวเป็นคนดำเนินการต่อครับครับผม
แผนการดูแลสำหรับผมนะครับบ่ค่อยฮู้ปานใดดอกไอ้งบประมาณนี่หยังฮู้แต่ว่าในนามของผมเป็น
เออ
ซี จี นะครับเนาะเป็นนักบริบาลผู้สูงอายุ
เออเออ อืม
บ้านเฮาเอิ้นว่า ซี จี อ่า Caregiver ภาษาอังกฤษเพิ่นว่านะใน
อืม
ซี จี ผมก็จะเข้าไปเบิ่งอ่ามีงบประมาณของศูนย์ฮักแพงของเขตอ่าอำเภอ
อ่า
ศูนย์ฮักแพงของชมรมผู้สูงอายุนะก็เข้าไปดูทุกอาทิตย์นะครับไปเบิ่งแล้วนะหนึ่งก็เข้าไปดูหนึ่งอ่าความเป็นอยู่เป็นยังไงดีไหม
อืม
ให้ความด้านสุขภาพ
อ่าตั้งใจกันมากเลยนะคะวิเคราะห์เคส อืม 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 อืม
แล้วก็ประสาน ผู้นำชุมชนผู้ที่เกี่ยวข้องรพสตหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะที่มีความส่วนร่วมให้มาดูแลค่ะเบื้องต้น แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจต่อผู้ป่วยนะคะอย่างเช่นคุณพ่อหรือว่า น้องเขานะคะที่เป็นโปลิโอก็ต้องให้กำลังใจเขาให้การ พูดคุยนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือความเป็นอยู่พื้นฐานเช่นอันดับแรกกว่าเราจะประสานหน่วยงานต่างๆนะคะกว่าจะมาถึงก็
อืม
ช้าค่ะเราก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอาหารเป็นยารักษาโรคอะค่ะแล้วก็ ช่วย
อ่าเย้ เอ